ก่อนอื่นนะขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมสเต็ปไดมอนด์นะครับ วันนี้ผมมีบอลที่น่าเล่นมาแนะนำถึง สี่ คู่ คัดมาให้คนดูโดยเฉพาะเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ จะเป็นทางด้านโตริโนเปิดบ้านพบน้องใหม่อย่างกายาลี่นะครับผม คู่นี้จะเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ จะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโตริโนเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆและ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับ Head to Head ห้านัดหลังสุดเวลาโตริโนเจอกับกายาลี่นะครับ จะเป็นทางด้านกายาลี่ที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับผม เอาชนะไปได้ถึง สาม นัด แล้วก็โตริโนชนะนัดหนึ่ง แล้วก็เสมอกันไปนัดหนึ่งนะครับ โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้านโตริโนเปิดบ้านแพ้กายาลี่ไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ห้า นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างโตริโนกันก่อนเลยนะครับ ถึงถือว่าผลงานค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับผม ชนะไป สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเฟอร์เล่าพิซาโลมา สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ไป สอง เกม เสมอไป สอง เกม แล้วก็ชนะไปเกมเดียวนะครับ โดยนัดล่าสุดก็คือนัดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เปิดบ้านเอาชนะเฟอร์เล่าพิซาโลไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างกายาลี่นะครับ ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับผม ชนะไป สาม เสมอ สอง นะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับปาเลโมไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ไปชนะจุดโทษมาได้นะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดนอกบ้านนี่ก็ดูดีไม่แพ้กันนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอแบลดมา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับคู่ของโตริโนกับกายาลี่นะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดนี่ค่อนข้างสูสีกันนะครับผม แต่ถ้าให้ผมมองผมมองไปทางด้าน Head to Head นะครับ จะเป็นทางด้านกายาลี่ที่ทำผลงานได้ดีกว่า ถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำไปทางด้านทีมเยือนอย่างกายาลี่ไปได้แน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่สองนี้ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ จะเป็นทางด้านอาราเบสเปิดบ้านพบกับเซบีย่านะครับผม คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับ จะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเซบีย่าเปิดราคามาที่ปอปานะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆและ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับ Head to Head ห้านัดหลังสุดเวลาอาราเบสเจอกับเซบีย่านะครับ จะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเซบีย่าที่ทำผลงานได้ดีกว่าเวลาเจอกันนะครับผม เอาชนะไปได้ สาม เกมแล้วก็เสมอกันไป สอง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้านอาราเบสเปิดบ้านแพ้เซบีย่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ห้า นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างอาราเบสกันต่อเลยนะครับ ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับผม แพ้ไป สาม เกมแล้วก็ชนะไป สอง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้คาดิสมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านนี้ถือว่าดุเดือดทีเดียวนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเตเนริเฟ่ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับ ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับผม เสมอไป สาม เกม แล้วก็ชนะ หนึ่ง เกมแพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอแมนซิตี้ในยูฟ่าซูเปอร์คัพมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้จุดโทษนะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดนอกบ้านก็ถือว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ แพ้ไปถึง สาม เกม เสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะไปเกมหนึ่งนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้มักเดเบิร์กมา สามประตูต่อหนึ่งนะครับผม สำหรับคู่ของอาราเบสกับเซบีย่านะครับ สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้ผมมองว่าค่อนข้างสูสีกันนะครับผม แต่ที่มองต่างออกไปก็คือ head to head เวลาเจอกันจะเป็นทางด้านเซบีย่าที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำคู่นี้ผมแนะนำไปทางด้านทีมเยือนอย่างเซบีย่าไปได้แน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่ สาม ที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ จะเป็นทางด้านโบโลญญาเปิดบ้านพบกับเอซีมิลานนะครับผม คู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ จะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆ และ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับ Head to Head ห้านัดหลังสุดเวลาโบโลญญาเจอกับเอซีมิลานนะครับ จะเป็นทางด้านเอซีมิลานที่ทำผลงานได้ดีกว่าเวลาเจอกันนะครับผม เอาชนะไปได้ สาม เกมแล้วก็เสมอกันไป สอง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้านโบโลญญาเปิดบ้านเสมอเอซีมิลานไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ห้า นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาก่อนเลยนะครับ ถือว่าผลงานครึ่งๆกลางๆนะครับผมชนะ สอง แพ้ สอง แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเชเซนามา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านก็ถือว่าครึ่งๆกลางๆเหมือนกันจะหนักไปทางเสมอซะด้วยนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แล้วก็เสมอไปถึง สาม นะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเชเซนามา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างเอซีมิลานก็ครึ่งๆกลางๆเหมือนกันนะครับผม ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้าน เอาชนะโนวาร่ามา สี่ ประตูต่อ สอง นะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดนอกบ้านนี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แพ้ไป สอง เกม เสมอไป สอง เกม แล้วก็ชนะไปแค่เกมเดียวนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอมอนซ่าแล้วก็ไปเอาชนะจุดโทษมาได้นะครับผม สำหรับคู่ของโบโลญญากับเอซีมิลานนะครับ คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับผม ถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำไปทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานไปได้แน่นอนนะครับ สำหรับคู่สุดท้ายที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นคู่ไฮไลท์ประจำวันเลยนะครับ จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมจะเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้จะเตะเวลาตีสองนะครับผมจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเปิดราคามาที่ลูกหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆนะ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยนะครับผม สำหรับ Head to Head ห้านัดหลังสุดเวลาคริสตัลพาเลซเจอกับอาร์เซนอลนะครับ จะเป็นทางด้านอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมเอาชนะไป สาม เกมแล้วก็คริสตัลพาเลซชนะไปเกมหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปเกมหนึ่งนะครับ โดยนัดล่าสุดจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ห้า นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซกันต่อเลยนะครับ ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับผมชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านนี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ชนะ สาม เสมอไป สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกลียงไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดนอกบ้านนี่ก็ถือว่าครึ่งๆกลางๆนะครับ ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับผม โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มเมเจอร์ลีกออลสตาร์มา ศูนย์ ประตูต่อ ห้า นะครับ สำหรับคู่ของคริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอลนะครับผมผมมองว่าคู่นี้อาร์เซนอลเอาชนะได้ไม่ยากนะครับผมแต่ลูกที่สองจะมาหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ไปได้แน่นอนนะครับผมสำหรับอาร์เซนอลนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดที่ชอบผมวิเคราะห์ หรือสนใจเข้ากลุ่มนำเล่น วี ไอ พี ของผมนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ เอช เค ห้าสี่ ตัว จะมีการนำเล่นบอลสด บอลเต็ง บอลชุด เพียงบอกว่ามาจากสเต็ปไดมอนด์รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ